สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเอ้ยจะมาคนป่วยแล้วครับเฮาเลยครับ เอาเอา เอานะไม่เฮาแล้วกับฉลามยอ เอ้ ฉลามยักษ์ฉลามยักษ์ เจ้าลิงชิมแปนซี อ๋อ เน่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  เจ้าไดโนเสาร์ นี่เป็ด เอ อ๋อมีอะไรอีกครับ มีหมูครับหมู อ๋อ อ๋อมีนี่ อ่ากับ เพนกวิน บับเบิลบี อ่ายีราฟ อ๋อเน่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 เต้นกันใหญ่แล้วครับเต้นกันใหญ่เลยอ่า เต้นเต้นโอ้ยเน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย